เอาละครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีกลุ่ม พี่ๆน้องๆสมาชิก ฟอซ่า Khonkaen นะครับ Family นะครับ แล้วก็กลุ่มมอเตอร์ไซค์อื่นที่มานั่งกินกาแฟกัน ก็จะมีมังกี้นะ ก็มีกลุ่ม SR มีอยู่คันหนึ่งแต่ว่าจริงๆก็มีเป็นกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าก็อาจจะกลับไปแล้วพอดีผมมาช้าไปหน่อย ทุกๆเช้านะครับ เส้นถนนกระลาพฤกษ์นะครับ ข้างมขก็จะมี พี่ๆน้องๆมานั่งกินกาแฟกัน นะครับแล้วก็คุยกัน รู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างแต่ว่าเอารถมาจอดแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะที่ Khonkaen นิยมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันครับ เมื่อกี้อันนี้เหมือนนัดกันมานะครับเหมือนนัดกันมาก็คือดูทะเบียนนะ ทะเบียนโหดสัตว์ อันนี้มังกี้เดิมทั้งคันนะเดิมทั้งคัน ส่วนคันนี้แต่งก็จะมีโช้ค หลัง นะครับ โหลดบังโคลนหน้านะครับ
777ด้วยเลย ทะเบียน
เท่ดีวะ สงสัยต้องซื้อแล้วแหละ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ เจนครับผม
พี่เจนรถคันไหนครับพี่
อ๋อ ผมไม่ได้ขี่รถของผมมาอันนี้จะเป็น
ไม่ได้กินมา อันนี้มีคำถาม
ครับผม
ฟอซ่าทำไมต้องเปลี่ยนโช้คหลัง
อย่างแรก ๆ เลยคือรถสายพานรถสกูตเตอร์เนี่ย รู้ๆกันอยู่เนาะว่าช่วงล่างมันแย่ มันก็ไม่ได้ว่าแย่นะ มันใช้งานได้ แต่ว่าคนที่เคยขี่รถใหญ่หรือว่าพวกบิ๊กไบค์เนี่ย พอมาขี่รถพวกเนี้ย เขาเคยสัมผัส feel ที่มันนุ่มนวลกว่า พอมาขี่รถที่มัน ช่วงล่างอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเปลี่ยนเอา feel แล้วสังเกตดูนะฮะ จะมีอยู่แบรนด์หนึ่ง ที่เป็นที่นิยมตอนนี้ก็คือ Profender
เขานิยมรุ่นไหนกันสำหรับฟอซ่า
ก็จะมีตัวนี้ เป็น Profender ตัวนี้จะเป็น X Series ก็จะปรับได้3จุดปรับ Preload Compression แล้วก็ Rebound ก็ในราคาที่ไม่เกินหมื่นก็พวกนี้ก็โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งแบรนด์ไทยเหมือนกัน ก็จะเป็น YSS พวก G Series ซึ่งมันเป็นราคาที่คนไทยรับได้ แล้วก็จะมีตัวท็อปที่ รู้ๆกันเนาะ Öhlins แต่ก็ในกลุ่มก็ไม่มีใครใช้เพราะราคามันค่อนข้างสูง
แล้ว ถ้าพูดแบบกลางๆครับ Profender กับ YSS เอาแบบว่าเฮ้ยเราไม่ฟันธงแหละว่าใครดีกว่าเอาแนะนำเอาเป็นแนะนำว่า
ถ้าแนะนำก็จะเป็น Profender เพราะว่า หนึ่งเรา custom ได้อย่างสีโช้คเนี่ย มันเราสามารถเปลี่ยนได้สั่งได้ว่าจะเอาสีไหน แล้วก็ option ที่ให้มา ของราคา rate เดียวกันเนี่ยราคาประมาณ19,000หมื่นเนี่ย ของ Profender มันจะปรับได้เยอะกว่า มันปรับได้3จุด
แต่ก็ไม่ใช่ว่า YSS ไม่ดีนะ YSS ก็ดี
ใช่ YS ก็ดีครับ แต่ว่า ทรงซิ่งก็จะประมาณเนี้ย YS ก็จะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยฮะประมาณเนี้ยครับ
ทีนี้ Forza ยังมีปัญหาเรื่องชามขาดไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องชามขาดแล้วเพราะว่าเขาเหมือนจะเปลี่ยนซัพพลายเออร์ เปลี่ยนวัสดุ
ก็คือว่า
ราคาก็จะสูงขึ้นอีกประมาณ1,000
เพราะฉะนั้นเลิกกังวลได้แล้วนะไอ้เรื่องชายขาดแล้วเรื่องบูทล้อหลัง
ไม่ต้องไม่กังวล เรื่องบูทถ้าตั้งแต่ใช้มาไม่มีปัญหานะผมก็ใส่บูทเดิมมาจน50,000 โลอ่ะ
โอ้วิ่ง50,000 โลก็บูทเดิมเนาะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วคนที่บูทเขาที่ต้องไปอะไรนะไอ้หน้าสัมผัสลูกปืนบูทล้อหลังอะ หรือว่าแล้วแต่จังหวะ
เท่าที่ ก็แล้วแต่คนก็แล้วแต่เจ้าด้วย เพราะว่าเท่าที่ผมรื้อไปรื้อรถกับเพื่อนมาที่เขาทำสีล้อนะ รถที่ล้อหลังมีปัญหาส่วนมากจะเป็นบูทแต่ง
อ๋อเอาบูทแต่งนี่มีปัญหา
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวแล้วที่เขาบอกว่าบูทเดิมมันเล็กกว่าหน้าสัมผัส
เพราะว่าเขาออกแบบมาแล้วเราอันนี้ได้ที่เขาทำให้เล็กคือเขาทำให้มันกด ซีลยางข้างใน
เพราะฉะนั้นใส่บูทแต่งก็
ก็ต้องเผื่อใจอะครับ เพราะว่ามันก็มี
เอาตกลงบูทแต่งดีไม่ดี
บางเจ้าที่ทำดี
บางเจ้าไม่ดีก็มี
ใช่
เราจะสังเกตยังไง
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นการ discredit เขาเนาะ
อ๋อโอเค
<laughs> ก็พยายามใส่บูทเดิมแต่ว่า วิธีใส่อ่ะเปลี่ยนวิธีใส่
อ่า
เพราะส่วนมากถ้าเราไปสังเกตร้านที่เขาทำอ่ะ เวลาเขาใส่อันนี้เขาจะขัน swing arm ก่อน เวลาเขาใส่ล้อคืนเขาจะขัน swing arm ก่อน แล้วค่อยมาขันตรงนี้ที่จริงแล้วย้อนครับต้องขันตรงนี้ torque ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมา torque swing arm นี่คือการใส่ล้อหลังที่ถูกต้องนะ
อ๋อ ก็คือขันบูทก่อนแล้วค่อยขัน
ใช่
arm
ใช่ครับ
ที่แสดงว่าที่ใส่ผิดก็คือขัน arm ก่อนแล้วขันบูท
ใช่ แล้วตัวนี้มันจะไม่แน่น
มันมีผลด้วยเหรอ
ใช่ล้อหลังมันจะโยกทีเนี้ยแล้วก็เข้าใจผิดว่าเป็นที่บูทที่จริงแล้วไม่ใช่เลย
ขอไปที่การประกอบ
ใช่ครับ
รีวิวหน่อยคันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
คันนี้ น้องเอ็มเจ้าของคนนี้
เดี๋ยวถอยออกมาข้างนอกเลยดีกว่า
เจ้าของครับมีเจ้าของถอยไปข้างนอกถอยไปข้างนอก
เขียนออกไปดีกว่า
พี่เขียนออกมาดิ
โช้คหน้า เปลี่ยนกระบอกโช้ค เป็นงานของ RSD เอ้ยเป็นของคามุย
อันนี้เป็นกระบอกหรือโช้ค
เป็นกระบอกทั้งโช้คเลยครับ
เป็นทั้งกระบอก
ใช่เปลี่ยนหมดเลย
โอเค
แล้วก็จาน แล้วก็ ปั๊ม Brembo แล้วก็สายถักนี้มีผลมากเลยนะสำหรับฟอซ่าผมว่าเปลี่ยนสายปุ๊บรู้เรื่องต่อให้เป็นโช้คเป็นเบรกเดิมก็ตาม แล้วก็จะมี
ทำไมสายมันบวมแล้วมันไม่อยู่อ่ะ
บูท ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยรถเดิมมันเป็น2 pot เนาะ ถ้าเรากำแรงๆอ่ะสายมันบวมแล้วมันจะเอาไม่ค่อยอยู่เปลี่ยนสายรู้เรื่องเลย
อันนี้เสริมนะของผมก็เป็นก็คือว่าถ้าดูจากคลิปเก่าผมที่ผมตำหนิเรื่องเบรกของ ADV คันเก่าผม คือเวลาเรากำเบรกหนักเนี่ยสายมันบวมเขาเลยต้องเปลี่ยนเป็นสายถักเพื่อไม่ให้สายมันขยายไม่ให้สายมันให้ตัว แรงดันมันจะเท่าเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสายถักมีผลนะมีผลเยอะนะ
ฮอนด้าน่าจะเป็นค่ายเดียวบางที่อินดี้สุดขนาดตัวท็อปมันอย่าง
อินดี้
3R
หรืองก
หรืองก <laughs> ประมาณนั้นแหละ
หรือว่างกไหมฮอนด้าอันนี้ฝากถึงฮอนด้านะครับอินดี้หรืองกอ่ะใช้สายเบรกไม่ดีเลย
กัก เพราะว่า ค่ายอื่นนี่ตัวท็อปของเขาอ่ะค่ายอื่นนี่เขาไปสายถักหมดแล้วแต่ว่า3R ของ Honda ยังเป็นสายพลาสติกอยู่ <laughs> เนาะ
เป็นสายยางอยู่แล้วกำเบรกแล้วสายบวมแล้วเบรกไม่อยู่
ยังเป็นสายยางอยู่ แล้วก็คันนี้ก็จะมีระบบ เบรกครับทำทั้งระบบเลย บนล่างเป็น Brembo หมดแล้ว แล้วก็ชิวหน้าของน่าจะเฟียส นี่ก็ ราคาเรื่องเหมือนกัน แล้วก็
ชิวหน้าสีเขียว
สีเขียว แล้วก็ที่บาร์จั
อะคริลิกนะ
บโทรศัพท์อันนี้ยังไม่มีที่วางโทรศัพท์นะ แล้วก็คาร์บอน คันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยฝาถังแก้มข้าง
อ๋ออันนี้เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นนะครับไม่ได้หุ้ม
โอเคเลยงานของเฟียสเหมือนกันแล้วก็เบาะปาดอันนี้ ไม่มีคนซ้อนปาดบางได้
บางได้มีคนซ้อนตามสูตร
แล้วก็ อันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งที่เปลี่ยนยาก เปลี่ยนชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็รื้อทั้งคันถ้าใครจะเปลี่ยนก็แนะนำว่าเปลี่ยนพร้อมกัน2ตัวนี้ เพราะ2ชิ้นนี้ รื้อทั้งคัน <laughs> เหมือนกัน
พักเท้าจะเปลี่ยนพักเท้าต้องรื้อนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยน
ใช่ครับพักเท้าคนซ้อนต้องรื้อ
เลือกดีๆมันต้องแกะทั้งคันก็เลยต้องรื้อเยอะหน่อย
ต้องแกะ แล้วก็จะมีพวกคาร์บอน
คอกข้างคาร์บอนฟองคาร์บอน
ครอบ ข้างครอบกองคาร์บอน
โช้ค
โช้คหลังโช้ค Fender X Series
อันนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ของ ADV 350เอามาใส่
ไปยังใส่ด้วยกันได้แหละ
ด้วยกันได้ครับคัดเดียวกัน แล้วก็จะมี ตัวนี้จะมีคลัตช์ข้างในเนาะเป็นคลัตช์
คาทองแดง
ของคาร์บอนครับคาร์บอน
เอาเป็นคาร์บอนคาร์บอนกับทองแดงต่างกันไหม
น้ำหนักแล้วก็ฝุ่น
อะไรจับดีกว่า
คาร์บอนจับดีกว่าอุณหภูมิดีกว่า ไม่ร้อน
คาร์บอนจับดีกว่าดีกว่าทองแดง
แต่ข้อเสียคือฝุ่นเยอะ
ข้อเสียของคาร์บอนฝุ่นเยอะ โอเค
แล้วก็คันนี้น่าจะมีกองแต่งด้วย
กองแต่งข้างใน โช้ค
แล้วก็ท่อผ่า
Profender รุ่นนี้ถือว่าดีไหม
ช่วก็ดีครับเป็น ยอดนิยมไปละ ดีดีดีตัวนี้โอเคเลย แต่ต้องปรับนะ ขี่ไปหาปรับเองเพราะว่าน้ำหนักคนไม่เท่ากันนะความรู้สึกคนไม่เหมือนกัน
นะครับ
ก็ต้องปรับหาเองแต่มันปรับเจอง่ายสุดละ ตัวเนี้ย ไม่เหมือนโช้คเดิมโช้คเดิมนี่คือปรับแข็งคือกระด้างไปเลยปรับอ่อนคือย้วยเวลาขี่เร็ว แล้วก็จะมีท่อผ่า รวมๆก็จะประมาณนี้เบรกหลังก็เหมือนกันครับเปลี่ยนจาน เป็นจานคามุยเหมือนกันแล้วก็ โบเต็มระบบสายถัก กด
อันนี้เสริมหน่อยว่า ใส่เบรกทำยังไงไม่ให้มันหาย มีวิธีป้องกันไหม
<laughs> เปลี่ยนน็อตกันขโมยอย่างเดียวแล้วก็จอด ในที่ที่ คนเยอะๆ <laughs> อย่าไปจอดในที่ลับตา ปัญหา โลกแตกเลย
โอ้แตกเลยว่าจอดแล้วเบรกหาย
จอดแล้วเบรกหายในที่นี้คือโดนขโมยไป
โดนขโมยนะครับไม่
<laughs> ไม่ใช่ว่าเฟด
ใช่เบรกเฟดนะรถโดนขโมย ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้เนาะประมาณนี้
ข่าวคันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ สวยงามสวยงามอยู่
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
ทีนี้คันนี้นะครับ จะเห็นในช่องที่ผมเคยรีวิวไว้มันจะมีคำถามเขาบอกว่า โฉมเก่าที่ศูนย์มีไหมครับ ตอบ
โฉมเก่าหมดแล้วครับ มีเฉพาะโฉมใหม่ครับ โฉมใหม่
คำถามต่อไปโช้คหน้าหลังจริงๆซื้อขับได้1 เดือนเอาไปเปลี่ยนคิดว่าได้เปลี่ยนแต่เอารถ โช้ค YSS กับ Profender อะไรดีกว่ากัน
ดีทั้งคู่ครับ โรงงานได้มาตรฐานทั้งคู่ แต่อยู่ที่การปรับเซตครับ
ช่วงล่างต้องทำหมดบูทต้องเปลี่ยนสิ่งแรกที่ต้องทำจริงหรือไม่
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น
ไม่เปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นทุกคัน
โอเคอันนี้ก็คือคำตอบนะครับ ส่วนคันนี้ก็ที่เคยถ่ายไปแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงก็มีใส่ rack เพิ่มไปนะครับ ใส่ rack เพื่อใส่ปี๊บหลังนะ ที่เหลือเดิมเหมือนเดิมนะครับก็ ยังเป็น step เดิมอยู่ สำหรับรถพี่บอยนะครับ สำหรับ สมาชิกนะครับ Khonkaen และใกล้เคียงเสาร์อาทิตย์ก็มาแวะกินกาแฟ พูดคุยกันได้นะครับที่นี่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม